Redmi 10X ปล่อย teaser ชุดใหญ่จัดชิป MediaTek Dimensity 820 แรงใกล้เคียงกับมือถือเรือธงพร้อมรองรับ 5G ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งมีข่าว redmi Note 10 ไปไม่ทันไรนะครับ ล่าสุดก็เริ่มมีข้อมูล redmi 10X ตามมาอีกแล้ว รอบนี้มาทั้งภาพ render สเปคข้อมูลเครื่องแล้วก็ผล benchmark เลยทีเดียว redmi มีการปล่อย teaser redmi 10X ออกมาชุดใหญ่นะครับ ซึ่งมีการบอกใบ้คุณสมบัติหลายอย่างในสมาร์ทโฟนซีรีส์นี้ ซึ่งสมาร์ทโฟนรุ่นนี้นะครับจะเป็นสมาร์ทโฟนที่เน้นสเปคแล้วก็ฟังก์ชันคุ้มค่าเกินราคาคำนี้ผมค่อนข้างเชื่อนะครับเพราะว่า redmi ก็ปล่อยมือถือที่ค่อนข้างคุ้มค่าเกินราคามาหลายเครื่องแล้ว และจะรองรับ 5G แบบ 2 ซิม พร้อมโทรบนเครือข่าย 5G แบบ UNR ด้วย ที่สำคัญคือตัวนี้ใช้ชิป MediaTek Dimensity 820 ตัวใหม่ล่าสุด ซึ่งหลูเวเบงแม่ทัพใหญ่ของ redmi ยืนยันว่าจะมีประสิทธิภาพใกล้เคียงกับชิปเรือธงเลยทีเดียว จากข้อมูลข้างต้นนะครับ คาดว่า redmi 10X จะเป็นสมาร์ทโฟนระดับกลางที่มีสเปคต่ำกว่าเรือธงเล็กน้อยนะครับ นอกจากนี้ก็มีผล benchmark redmi 10X ออกมาด้วยบน AnTuTu นะครับ สามารถทำคะแนนได้มากกว่า 400,000 คะแนนเลยทีเดียว ถือว่าอยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกับชิป Kirin 985 ของ Huawei และ Snapdragon 845 ของ Qualcomm นะครับ ซึ่งตัว Redmi 10X นี่จะเปิดตัววันที่ 26 พฤษภาคมนี้ ก็ต้องคอยติดตามกันว่าจะมีฟีเจอร์อะไรน่าสนใจบ้าง และจะมีโอกาสนำมาขายในบ้านเราด้วยหรือไม่ เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมยังไง ผมจะรีบอัปเดตให้ทราบ